ในช่วง Art Today วันนี้ฮะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับนายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นนะครับ ราตรีศรีวิไลหรือว่าแม่ครูราตรีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แม่ครูราตรีนะคะ ก็เป็นครูที่เกิดมาในครอบครัวหมอลำ แล้วก็มีการแสดงหมอลำมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะแล้วก็ยังเป็นคุณครูผู้อนุรักษ์จิตวิญญาณ
ครับ
รากเหง้า และศิลปวัฒนธรรมของชาวอีสานเอาไว้ให้คนรุ่นหลังด้วยค่ะ
ฟังเสียงแคน ดังจน เสียงลำปนออกมา
แม่ราตรีศรีวิไลค่ะที่ ในวงการพวกลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าแม่ครูราตรีศรีวิไลนายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หมอลำเกิน สะอ่อนเสียงแคน แรงต่อยแรงแรงได้ยินเสียงแคนของ
แม่ครูราตรีนี่รำมาแต่อายุสิบสี่ปีตอนนี้ หกสิบแปดปีแล้วค่ะ ต้องล้มลุกคลุกคลานทั้ง ไปรำทั้งไปเรียนหนังสือจนจบปริญญาเอกก็ไม่ใช่ง่ายค่ะแต่ใจชอบจบมาเพื่อจะได้เอาความรู้นั้นมาถ่ายทอดให้ลูกหลานต่ออย่างน้อยเราก็มีภูมิปัญญาไทยมาแต่พ่อแม่สอนภูมิปัญญาเรามีแล้วได้แล้วเราก็มาเรียนเพิ่มเติมได้วิชาการมาเพิ่มแต่ก่อนก็ไม่คิดว่าเด็กยุคใหม่จะจะสนใจอย่างนี้อย่างเราเห็นวันนี้แหละค่ะ เด็กยุคใหม่ สนใจเยอะ คนยุคใหม่เนี่ยหันเข้ามาศึกษาตัวนี้เยอะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่แต่ก่อนสอนตัวต่อตัวครู ลูกศิษย์ต้องนั่งสอนกันให้ได้กับที่ประมาณนี้แต่ทุกวันเราจะสอน ต่อตัวตัวเป็นบางเวลาแล้วก็สอนทางสื่อทางออนไลน์ ถึงจะเรียนทางไปรษณีย์ถึงจะเรียนทางออนไลน์อะไรก็ช่าง ต้องมีการสัมผัสระหว่างครูกับลูกศิษย์คือการสอนต่อตัวตัวต่อตัวคือ บทบาทประกอบลำแล้วก็ทุกอย่างภาพรวมนะต้องจับมาสอนก่อนให้เขาเข้าใจว่าจรรยาบรรณของหมอลำคืออะไรถ้าไม่เข้ามาจะไม่ได้สอนตัวนี้ประเทศไทยเราก็จะเจริญด้านวัฒนธรรมสังคมอีสานเราก็จะเจริญไปพร้อมกันกับศิลปะวัฒนธรรม
โยโยโย
การแสดงอีสานมันคือศิลปะอันยิ่งใหญ่เป็นจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของคนอีสาน แม่ครูราตรีได้รับรางวัลตั้งแต่นู้นอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีไปรำ ก็ประกวดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเราก็ได้รับมาเริ่มแรกถ้วยเล็กๆ <laughs> เริ่มแรกได้มาแต่เป็นเป็นสาวเล็กๆไปประกวด ก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาที่ได้เยอะก็คือแต่งกลอนลำเป็นด้วยภูมิใจค่ะที่ได้เกิดมาเป็นหมอลำเป็นเจ้าของแผ่นดินอีสานแล้วก็ได้อนุรักษ์ จิตวิญญาณได้อนุรักษ์รากเหง้าของตัวเองอยากฝากลูกหลานให้ให้รักษาตรงนี้เพื่อจะได้ อนุรักษ์วัฒนธรรม ช่วยกันสานต่อต่อยอดด้วยกัน ศิลปินทุกสาขาเนี่ยพาให้สุข ถึงจะทุกข์ก็แต่กายแต่ใจไม่เหงาถือเป็นจิตวิญญาณคนอีสานบ้านเราฝากลูกเต้าได้จดจำเป็นตำนานเป็นหมอลำก็แต่ชื่อคือหมอลำนี้อันเป็นจริงอีหลีคือศิลปะชาวอีสาน โปรดจงช่วยพยุงไว้ให้ยืนนานเพื่อลูกหลานได้สืบทอด ตลอดไป
ขอบคุณสำหรับสกู๊ปดีๆแบบนี้นะคะ เรื่องราวดีๆแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ที่
ครับ
NineEntertain ของเรานะคะ